สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่ ที่อำเภอโนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้อยู่ที่โรงเรียนดังแห่งหนึ่งชื่อโรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียน
อะไรนะ
โนนสูงศรีธานี
โนนสูงที่นี่
<laughs> คุยคุยพัน
โอเคครับวันนี้เรา ที่โรงเรียนโนนสูงศรีธานีมีกิจกรรมอะไรเอ่ย
Freshie to be number one ค่ะสองพันยี่
มีการประกวดเนาะ มีการประกวด รายการ Freshie To Be Number One Idol เพื่อหาตัวแทนคัดเลือกที่หนึ่งชายที่หนึ่งหญิงเพื่อไปแข่งขันระดับจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้มีทั้งหมดของชายกี่คน
จำนวนสิบคนครับที่เข้ารอบ
สิบคน
อะไรล่ะ
สิบคน
มีรางวัลอะไรบ้าง
อืม รางวัล
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าของผู้หญิงหนึ่งสามห้าของผู้ชายแล้วก็รางวัล
สองสามสี่ห้า ค่ะ ใช่
Popular Vote
ใช่ค่ะ
Popular Vote ชายด้วยหญิงด้วย วันนี้ก็ เอ่อ เราผ่านการคัดเลือกมาแล้วในรอบวันที่เท่าไหร่นะ สี่
สี่สิบห้าสิบหก
สี่สิบห้าจุดหก
ค่ะ
ครับแล้วก็ไม่รู้กี่คนทั้งหมดอะประมาณเท่าไหร่ ก็
ห้องละสองคน
ห้องละสองคนก็
จำนวนสิบสี่ สองคน
ประมาณร่วมสามสิบ สามสิบก็คัดให้เหลือยี่สิบ ชายชายสิบหญิงสิบคนนั้นก็แต่เราก็เป็นตัวแทนมาทีนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด ธันวาหกสาม ใส่แดงๆนี่หมายความว่าเราได้ที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ของแต่ละ
ใช่
ฝ่ายชายฝ่ายหญิง ผลความสามารถของเรา เราทำอะไรให้โดดเด่นกรรมการเข้าตาบ้างเอาแนะนำตัวเองก่อนลืมไปโอ้ชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อ <laughs> ลืมเลย
สวัสดีครับผมอัครวินท์ ศิริม่วงนะครับชื่อเล่นชื่อน้องจอมนะครับ เอ็ม สิบเอ็ด นะครับประกวดร้องเพลงครับ
อยู่มอะไรเอ่ย
ม สี่ทับสิบเอ็ดครับ
อายุเท่าไหร่กัน
สิบหกปีครับอาทิตย์นี้สิบเจ็ดแล้วครับ
โอ้ที่นี่เจ็ด birthday
วันเกิดพอดี
ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว
พอดีครับอา happy birthday ครับอ่ะของเราแล้วครับ ชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรพัฒน์จงพ่วงกลางนะคะ ชื่อเล่นชื่อกอฝ้ายค่ะ ดับเบิลยู หก นะคะ อยู่ชั้นม สี่ทับสองค่ะ
มสี่ทับสองอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุสิบห้า
สิบห้าปีสิบหกปีอยู่มสี่แล้ว อ่า ผลงานที่เราเข้าตากรรมการเรา ประกวดอะไรเอาอะไรโชว์
หลักๆอย่างแรกเลยนะคะ คิดว่าเป็นการเล่นดนตรี ก็คือเล่นเองร้องเองอย่างเงี้ย
ดนตรี เออเออ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการเต้นแสดง cover เพลงประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของหนูที่ได้มาแสดงออกแบบนี้นะคะ ก็อยากจะลองเปลี่ยน ความสามารถของตัวเองแบบเพิ่มขึ้นให้มันดูมีอะไรมากขึ้น
ปกติเล่นแต่ดนตรี
ใช่ค่ะ
แล้วก็มามาเพิ่มอะไรนะเออเรียกอะไรเรียกอะไรนะ
เอ่อเต้น cover
เต้น cover
cover dance
เพลงอะไรเอ่ย
เพลง Kill This Love Remix ค่ะ
You This Love ของ ของ
ของ Blackpink ค่ะเป็นแบบ Remix
Blackpink คือชาติ ชาติเกาหลีเกาหลี
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเกาหลีนะปีเพลงเพิ่งออกไปไวของปีนี้ไหมคือปีที่แล้ว
เอ่อออกปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนาะอ่าเพลงนี้ปีใหม่ก็เพลงเพลงอะไร อ่าของเราใช้อะไรประกวด
ประกวดร้องเพลงเหมือนกันครับ เล่นเองร้องเองนะครับ
ใกล้ๆไหม อะไรนะ
ประกวดร้องเพลงเหมือนกันครับ
เล่นเองร้องเอง
ครับใช่
ชื่อเพลงอะไร
ใจน้อยครับของ X Turbo
ใจน้อย
ครับ
ของใครนะ
X Turbo ครับ
X Turbo
ครับ
ของของเพลงไทยไหม
เพลงไทยครับเพลงไทย
เพลงไทยเพลงไทยโอเคครับเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองให้ลองฟังให้ เอฟ ซี ฟัง ว่า อ่าคนข้างบ้านเมื่อไม่เห็นเขาจะลองโชว์กันอ่ะใครจะโชว์ผลงานก่อน เดี๋ยวหลังจากประกวดนี้เราจะต้องไปแข่งขันจังหวัดไปวันไหนนะ
ไป
วันจันทร์หน้าครับ
จันทร์หน้ายี่สิบเอ็ดค่ะ
จันทร์วันนี้วันที่อะไรสิบ
ยี่ไปวันที่ยี่สิบเอ็ด
วันนี้ที่อะไรนะ
วันนี้สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เจ็ด สิบแปดวันศุกร์
แปดเก้ายี่สิบแล้วก็
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดวันจันทร์
ใช่
จะไปแข่งขันเพราะนั้นก็ ก็เราพี่น้องมาเราคนโนนสูงก็ไปชมไปเชียร์ หรือมาให้กำลังใจ เนาะเขาประกาศผลแข่งเขาประกาศผล เลยไหมหรือยังไงหรือรอหรือต้องเข้ารอบอะไรยังไงทราบไหม
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลยค่ะ
อ๋อยังไม่ทราบข้อมูลอาจจะ
เอ่อเพิ่งได้ข้อมูลมาค่ะเดี๋ยวไปอ่านทำความเข้าใจก่อน
อืม โอเคครับก็ให้กำลังใจแล้วก็ไปประสบอ่ะวันนี้โชว์ผลงานคนละเพลงครับที่ไปประกวดเมื่อกี้อ่ะโอเคครับอ่ะเล่นเองร้องเองหรือจะให้เล่นทั้งคู่ก็ได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเล่นให้ก็ได้ค่ะเล่นได้
เล่นของใคร
เล่นให้เพื่อน
เล่นให้เพื่อน
ใช่
เหรอ
ใช่ครับเอาก็ได้ครับ
<laughs>
รอบเดียว
หนูหนูสามารถแบบว่ามันเป็นเพลงที่แบบเคยเล่นแล้วค่ะแล้วหนูก็จำมาเล่นไปเรื่อย
อ่าโอเคครับ
คีย์ F นะมีคีย์ F
อันนี้เพลงของ
ๆเดี๋ยว
ชื่อเพลงอะไรนะใจน้อยน้อยใจ
ใจน้อย ใจน้อยครับ
ใจน้อย
เอาใจน้อย
วงอะไรนะ เอ็กโซ
เทอร์ X Turbo
X Turbo X Turbo ใกล้ๆหน่อยดูโค้ดปากก็ได้นะอ่า มีกีตาร์บางโค้ดปากก็ได้ไม่ต้องเห็นกูก็ได้ตอนร้องเออโอเคครับ ให้เสียงได้เข้า
ลองเอาสูงๆขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ
อ่า
ที่ฉันนั้นจะโทร
สูงไป
เอาเหรอ
ปิดเองก็ได้
อ่ะอ่ะ
ขออนุญาตเล่นเองนะครับ
ก็
เพราะว่า แขนคอร์ด
คีย์เขาคนละแบบกันนะคะก็แต่ว่าขอได้โอเค
เป็นคีย์คนละแบบกันเลย ขอเข้าใหม่ครับ จับคีย์ไม่ถูก
กลัวเธอรำคาญเวลาที่ฉันนั้นจะโทรหา รบกวนเวลาของเธอหรือเปล่า ที่ชอบใจน้อยงอนให้เธอง้ออาจเพราะว่าฉันเหงา เพราะโลกของฉันนั้นมีแต่เธอ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยรับโทรศัพท์รู้ไหมคนดีฉันนอนไม่หลับ อย่าหายกันไป อย่างนี้ ถึงบ้านหรือยังหรือยังไม่กลับหรือเธอจะไปหาใครหรือเปล่า ช่วยบอกก่อนจะน้อยใจ อย่าปล่อยให้ใจ น้อยคนที่เขานั้นเฝ้า คอยรู้ตัวดีว่าอาจรบกวนเธอมากไป เธอหากได้ยินเสียง ขอร้องช่วยขอกลับมา ขอร้องช่วยขอกลับมา